รีวิวรีวิว EP สี่ สั่งชาบู beefme มาเกยห้อง มากินกันเลยจ้า ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้กับช่อง Minere Be Around ด้วยนะคะ ด้วยความเซียนชาบูนะคะ ดิฉันนั้นย้ายมาอยู่ห้องแถวพัฒนาการ สามสิบสี่ ค่ะ ก็เลยอยากจะกินไม่รู้จะกินกับใครนะคะ เลยสั่งมาจากร้าน Beef Me ค่ะ นี่ค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทนะคะ เราจะได้สันคอสไลด์ สอง แพ็คนะคะ แล้วก็ สาม ชั้นสไลด์อีก สาม แพ็คนะคะ รวมทั้งหมดเป็น ห้า แพ็คในหม้อ สอง แพ็คแล้วนะคะ แล้วก็จะซื้อผักกาดขาวเพิ่มนะจ๊ะ ยี่สิบ บาท ซึ่งอยู่ในหม้อไปแล้วครึ่งหนึ่ง มีเห็ดเข็มทองอีก ยี่สิบ บาทนะคะ แหม ค่าส่งก็ประมาณ ยี่สิบเจ็ด บาทค่ะ ในเซตที่สั่งนะคะ ทางร้านเขาก็จะมีชาบูน้ำดำค่ะ เขาก็จะมีน้ำซุปมาให้เราเรียบร้อยเลย แล้วก็ใส่ไปสองแพ็คแล้วรวมกับผักนะคะ ก็เริ่มอิ่มค่ะ เรียกได้ว่าสามารถกินได้สองมื้อ และนี่ก็เป็น accessory เพิ่มเติมค่ะ มีกุ้ง มีไข่ มีน้ำจิ้ม น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม โอ้ นี่เลยค่ะ ขอ review น้ำจิ้มนิดนึงนะคะ ปกติเนี่ยก็จะกินอีกยี่ห้อนึง แต่ว่า อุ้ย พอได้ยินเพลงสุรี สุรี สุรี น้ำจิ้มสุกี้สุรีนะคะ ก็เลยลองไปซื้อมากิน เออ มันก็ใช้ได้อยู่นะแก ขวดนี้ก็ประมาณ สี่สิบแปด บาทค่ะทุกคน เอาล่ะ ขอไปกินก่อนนะจ๊ะ หิวแล้ว ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้กับช่อง Minere Be Around ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ